รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
NBT เรามีข้อมูลมากมาย ที่พร้อมจะช่วยคุณ หากคุณมีเรื่องใดที่คิดไม่ออก ก็บอกมาทางนี้ เราตั้งมันตั้งใจพร้อมเดินร่วมทาง อยู่เคียงข้างคุณ หากคุณกำลังมองหาที่ปรึกษา ให้เราอยู่ตรงนี้ แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ NBT มีคำตอบนะคะ ทุกคำถามมีคำตอบทุกปัญหามีทางออก เช่นเคยวันนี้วันพฤหัสบดีพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายกันนะคะ คุณผู้ชมคะกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะ ได้มีการบังคับใช้ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหมุดหมายที่สำคัญทางหน้าประวัติศาสตร์ของบ้านเรานะคะ ที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามสามารถจดทะเบียนสมรสได้ตามกฎหมายแล้ว เป็นก้าวที่สำคัญนั่นเองค่ะ แต่ว่าแน่นอนกฎหมายสมรสเท่าเทียมมีการเปลี่ยนแปลงไป ก็อาจจะทำให้เรื่องของกฎหมายครอบครัวก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย ซึ่งเราก็ควรที่จะมาทำความเข้าใจกันนะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่มีหลายคนสอบถามกันเข้ามาหลังไมค์นะคะ เรื่องของการฟ้องชู้ก็เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนคำนิยามไป แบบนี้จะทำอย่างไรนะคะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์วีรศักดิ์โชติวานิชอุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศ รองเลขาธิการสภาทนายความค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะต้องบอกว่าเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่มีการบังคับใช้ไปแล้วต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ
ครับ
ทุกคนสามารถที่จะแสดงออกทางเพศได้
ครับ
ทุกคนรักกันได้เท่าเทียมกันมากๆค่ะอาจารย์เรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยพอมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการเพิ่มเติมในเรื่องนี้กันมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ก่อนอื่นต้องมาทำความรู้จักและเข้าใจกฎหมายฉบับนี้ก่อนนะครับ กฎหมายฉบับนี้นะครับ เดิมเนี่ยมันมีอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บับห้าว่าด้วยครอบครัว เพราะกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มีทั้งหมดหกบับนะ
ค่ะ
บับห้าเนี่ยว่าด้วยเรื่องครอบครัว บับหกเนี่ยว่าด้วยเรื่องมรดก
อืม
ทีนี้ไอ้บับห้าเนี่ยครับ เป็นเรื่องของการมั่น การหย่า การสมรส การรับบุตรบุญธรรมอะไรต่างๆนะฮะซึ่งในหลักการเดิมนั้นเนี่ย เราอะ ใช้หญิงและชาย สามีภรรยา
อ่า
นะฮะ แต่มีการเรียกร้องนะครับว่าทำไมล่ะความรักต้องมีกำแพงกั้นต้องมีพรมแดนนะ
อ่าต้องมีการแบ่งทำไม
ทำไมอ่ะ จะต้องกำหนดว่าชายกับหญิงเท่านั้นที่จะจดทะเบียนสมรสกันได้ ถ้าความรักมีกันด้วยความบริสุทธิ์แล้วเนี่ย มันไม่ควรมีอะไรมาปิดกั้น
อืมทุกคนสามารถรักกันได้
นะ ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการรักกันในการจดทะเบียนสมรสก็เหมือนกันไม่ต้องไปกำหนดว่าการจดทะเบียนสมรสจะต้องเป็นหญิงกับชายเท่านั้น
อืม ไม่แบ่งเพศ
ถ้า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 ต่างจากหญิงกับชายแล้วเนี่ยจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายไม่ได้ มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นปัญหาขึ้นมาแล้วก็มีการเรียกร้องจนกระทั่งต่อมาเนี่ยก็มีการนำเสนอร่างกฎหมายแก้ไข เพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศ
ค่ะ
หลังจากที่กฎหมายนี้ผ่านวาระทุกอย่างและตามเป็นกฎหมายแล้ว ก็เป็นที่รู้จักกันในนักกฎหมายก็คือเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเรียกภาษาชาวบ้านว่าสมรสเท่าเทียมทีนี้ถามว่าทำไมกฎหมาย ฉบับที่ ยี่สิบสี่ สองห้าหกเจ็ด แต่มาใช้บังคับในปี หกแปด เพราะ กฎหมายนี้เมื่อมีประกาศในราชกิจจาแล้วมันต้องมีขบวนการในการเตรียมการ
อืมมีระยะเวลา
ในการแก้ไขในสิ่งต่างโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขของกระทรวงมหาดไทยการจดทะเบียนสมรสการจดทะเบียนหย่าเพราะจะต้องไปเซ็ตแบบฟอร์มใหม่
อืม
จะไม่มีคำว่าชายและหญิงละ
ค่ะ
นะ นั่นคือที่มาทีนี้สมรสเท่าเทียมนั้นเนี่ยนะครับ มีการยกเลิกกฎหมายเดิมในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับห้าว่าด้วยครอบครัวเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณหกสิบสามมาตรา
โอ้
ยกเลิกเยอะมากนะครับเพราะในกฎหมายเดิมนั้นเนี่ยมันใช้คำว่าชายหญิง
ค่ะ อืมมันเป็นการแบ่งเพศชัดเจน
ชายหญิง ใช่ครับเพราะงั้นเวลาตากฎหมายนี้แล้วเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องไปยกเลิกกฎหมายเหล่านี้แล้วก็เขียนข้อความใหม่
ค่ะ
หัวใจสำคัญจริงๆของสมรสเท่าเทียมนั้นเนี่ยประการที่หนึ่ง จะไม่มีคำว่าหญิงชาย คู่มั่นเนี่ยจากเดิมเนี่ย จะต้องเป็นชายมั่นหญิงหญิงมั่นชายไม่มี
ค่ะ อืม
เพราะธรรมเนียมของไทยเราไม่เหมือนอินเดีย อินเดียนั้นเนี่ย ฝ่ายหญิง
ต้องไปขอผู้ชาย
ต้องไปขอผู้ชาย
<laughs> ค่ะ
นะฮะ
อ่า
ธรรมเนียมไทยเราเนี่ยชายขอผู้หญิง
ต้องมาขอผู้หญิงอืม
ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของสินสอดของมั่นที่ให้ฝ่ายหญิงยึดได้ถ้าใครผิดสัญญามั่นต่างๆก็ต้องไปแก้ คำว่าชายหญิง
ค่ะ
ก็เป็นคู่มั่น
เป็นคู่หมั้นแทน
แทนกัน เรื่องของการสมรสก็เหมือนกัน ก็ต้องมี หญิงชายต้องมีสามีภรรยา
อืม
ก็ต้องไปยกเลิกข้อความเหล่านี้
เป็นคำว่าอะไรแทนคะอาจารย์
ก็เป็นว่าเป็นคู่สมรส
อืม
เป็นว่าคู่สมรส
ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายทุกวันนี้ถ้ามีการแต่งงานกันเกิดขึ้นก็ใช้คำว่าคู่สมรสหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับต้องใช้คำว่าคู่สมรสเท่านั้นนะครับเพราะว่าคำว่า
อืม
หญิงชายมันไม่มีละเมื่อหญิงชายไม่มีเนี่ยก็ต้องไปใช้คำกลางๆก็คือคำว่าคู่สมรส
เป็นคำอะไรคะอาจารย์ คู่สมรสนั่นเอง
คู่สมรสฝ่ายนี้คู่สมรสฝ่ายนั้นนะฮะ
อืม เมื่อก่อนมันจะเป็นสามีภรรยา อ่ะเดี๋ยวนี้ก็คือคู่สมรส
ใช่ครับ ครับนะ
อืม
แล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ย เรื่องอายุ ของเดิมนั้นเนี่ย อายุขั้นต่ำเนี่ยเราบอกว่าจะสามารถทำการมั่นกันได้เนี่ยหรือสมรสกันได้เนี่ย ขั้นต่ำเนี่ย ก็คือสิบเจ็ดปี ถ้า คือหลักของเราเนี่ยการบรรลุนิติภาวะ ต้องยี่สิบปี
ค่ะ
แต่ถามว่าถ้ายังไม่ครบยี่สิบ จะมั่นกันจะสมรสกันเนี่ยต้องมีอายุ ไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดปี
อ่า เป็นกฎก่อน
โดย โดยผู้ปกครองคือพ่อแม่หรือผู้ช่วยปกครองให้ความยินยอม
อืม
ก็ดำเนินการได้
ค่ะ
แต่พอเราสมรสเท่าเทียมเนี่ยเราก็ขยับอายุ จากสิบเจ็ดมาเป็นสิบแปดปี
เป็นการขยายอายุเพิ่มขึ้น
ครับเพิ่มขึ้นนะเพื่อให้มันให้มีวุฒิภาวะ เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
อันเนี้ย คือหัวใจสำคัญสำคัญนะของสมรสเท่าเทียม
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าในเรื่องของการสมรสเท่าเทียมนั้นเนี่ยนะครับ เราบอกแล้วเราจะไม่มีหญิงชายละ
ไม่มีการแบ่งแบ่งแล้วอ่า
เราจะมีสามีภรรยาละนะเพราะงั้นเราก็ใช้คำกลางๆเข้ามาเรียกแทนนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วเรื่องของการหย่า เรื่องของการหย่านะเรื่องของการสมรสเนี่ย การสมรสที่กฎหมายรับรองได้ก็คือการจดทะเบียนสมรสต่อเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองนะ
ค่ะ อืม
ที่ดินเนี่ยก็ต้องไปจดทะเบียนต่อสำนักงานที่ดินแต่การจดทะเบียนสมรสเนี่ยก็ต้องไปจดต่อถ้าเป็นกรุงเทพก็ต้องไปที่เขต ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ต้องไปที่อำเภอ นะอำเภอไหนก็ได้
ค่ะ
คือไม่จำเป็นนะการจดทะเบียนสมรสที่ว่าจะต้องไปจดณภูมิลำเนาที่ตัวเองมีทะเบียนบ้านนั้นอยู่
สะดวกที่ไหนไปได้เลย
ส่วนที่ไหนไปได้เลยครับ
ค่ะ
นะครับไปจดทะเบียนสมรส
อืม
ทีนี้เงื่อนไขของการจดทะเบียนสมรสนั้นเนี่ยแม้ว่าเราจะสมรสเท่าเทียมนะแต่ก็ยังใช้หลักใหญ่ๆ อยู่ว่าการที่คุณจะจดทะเบียนสมรสได้นั้นเนี่ยคุณจะต้องไม่มีคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสมาก่อน
อืม เป็นการจดทะเบียนซ้ำซ้อน แล้วอย่างนี้เช็คได้ไหมคะอาจารย์
อันเนี้ย เดี๋ยวนี้เช็คง่าย
อ๋อ
เพราะมันใช้ระบบออนไลน์
อืม
การเก็บข้อมูลมันเก็บในระบบคอมหมดเพราะงั้นมันเป็นระบบออนไลน์สามารถตรวจสอบได้
ตรวจสอบก่อนที่เราจะจดทะเบียนสมรสนะ อันนี้ดีนะคะ
โดยเฉพาะอะไรนะครับโดยเฉพาะ บุคคลที่เกิดมา บุคคลที่เกิดมานะ ทุกคนจะได้เลขประจำตัว
อืม
ใช่ไหมฮะประชาชนชาวไทยเราเนี่ยเราจะมีเลขประจำตัวสิบสามหลัก
แล้วท่องกันได้ทุกคนนะคะอาจารย์สิบสามหลัก
อ่าสิบสามหลักเนี่ยเพราะสิบสามหลักนี้ปุ๊บเนี่ยแต่ เวลาคุณไปจดทะเบียนสมรสคุณก็ต้องแสดงบัตรประชาชนคุณก็ต้องแสดงเลขที่สิบสามหลักเพราะงั้นเขาเสิร์ชหาข้อมูลได้ว่าบุคคลที่เลขสิบสามหลักคนนี้เคยจดทะเบียนสมรสที่ไหนมา
อืม
แต่ถ้าคุณไม่ได้จดทะเบียนสมรสเพียงแต่คุณอยู่กินกัน ต่อให้เป็นฉันคู่สมรส เราจะไม่ใช้ว่าฉันสามีภรรยา
ค่ะ
นะฉันคู่สมรส แล้วก็ต่างคนต่างก็ไปจดทะเบียนสมรส ก็ถือว่าไม่ใช่จดทะเบียนสมรสซ้อนเพราะเขาอยู่กินกันเฉยๆไม่ได้จดสมรสอันนี้ก็ได้
อืม ก็ได้
ทีนี้ว่าจดทะเบียนสมรสแล้วเวลาจะหย่า
อืม
เวลาจะหย่าเนี่ยนะครับปัญหาคือว่าแล้ว หย่ากันยังไง
ค่ะ
ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสหย่ากันก็เลิกกัน
ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเลย
ก็เลิกลากันไป แยกย้ายกันแต่ถ้าจดทะเบียนสมรสเนี่ย การจะสิ้นสุดโดยการหย่านะเพราะการสมรสสิ้นสุดลงอ่ะมันมีหลายเหตุเช่นการตาย
อืม
ของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งนะมันก็ทำให้การสมรสนั้นสิ้นสุดเหมือนกัน
ค่ะ
นะแต่ในของการการหย่าพอพูดถึงการหย่าปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีสองประเด็น หย่าโดยความยินยอม หมายความไงหมายความว่าตกลงปรงใจกันเลิกกันละ ก็ไปจดทะเบียนหย่าด้วยความยินยอมทั้งสองฝ่าย ตอนจดทะเบียนหย่าเนี่ยจะไปจดทะเบียนหย่าที่ไหน ก็ได้ สำคัญว่า
ไม่จำเป็นต้องไปที่เรา
จดทะเบียนสมรส
จดทะเบียนสมรสอ่า
เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องไป ที่อำเภอเหมือนกันที่เขตเหมือนกันนะแล้วก็เอาบัตรประชาชนไป ถ้า ให้ดีด้วยนะครับก็เอาไอ้ ใบสำคัญการหย่าไอ้ใบสำคัญการสมรสอ่ะที่เขามอบให้คนละแผ่นถือไว้อ่ะคู่สมรสอ่ะนะเอาไปด้วยนะเขาจะได้บันทึกเอาไว้นะ
อือ
นั่นคือหย่าด้วยความยินยอม
ค่ะ
แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้
ตกลงกันไม่ได้ในการหย่า
แต่จะหย่า
ฉันไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ <laughs> ค่ะ
ตกลงกันไม่ได้ ก็ต้องไปดูว่าแล้วมันเข้าเหตุหย่าไหม เหตุหย่ามันมีเป็นสิบเหตุ
อืม
แต่หลักก็คือว่าถ้าตกลงกันไม่ได้คนที่จะหย่าให้คือใคร ศาล ต้องไปฟ้องศาล
ก็ไปฟ้องกันเอา
ต้องไปฟ้องศาลเพื่อหย่านะครับ
อืม
อันนี้คือการหย่า ที่ถามว่าแล้วเรื่องของ สมัยก่อนนะหญิงชู้ชายชู้นะเรื่องของการหย่าโดยเหตุที่มีชู้ หย่าโดยเหตุที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนอกใจ เรียกค่าทดแทนจากชายชู้หญิงชู้ ของเดิมนั้นเนี่ยนะครับกฎหมายเนี่ยยังเป็นสมัยก่อนนะชายคือสามี ฟ้องฝ่ายหญิงซึ่งเป็นภรรยา กล่าวหาว่าฝ่ายภรรยาเนี่ยมีชู้
อืม
กฎหมายเนี่ย เขียนไว้อย่างหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันเวลาภรรยาจะฟ้องสามีนอกใจ กฎหมายก็เขียนไว้อีกอย่างหนึ่ง มันก็เลยเกิดความเหลื่อมล้ำถามว่ามันเหลื่อมล้ำกันตรงไหน
อืมมันแตกต่างกันเกินไป อืม
มันเหลื่อมล้ำกันถ้อยคำที่ใช้
ค่ะ
เวลาฝ่ายชายจะฟ้องกฎหมายเก่านะฝ่ายชายจะฟ้องฝ่ายหญิงเนี่ย กฎหมายของว่า ผู้อื่นเนี่ย ที่มา มีความสัมพันธ์
อืม
กับภรรยามันใช้คำว่าผู้อื่นบุคคลที่สามน่ะเราไปใช้คำว่าผู้อื่น
ผู้อื่น
เพราะงั้นพอผู้อื่นปุ๊บเนี่ย หญิงก็ได้ชายก็ได้ที่เข้ามา
อืม
มีความสัมพันธ์นะสันชู้สาว
ความสัมพันธ์ค่ะ
กับภรรยา ฝ่ายชายเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะอ้างเป็นเหตุหย่าได้หรือถ้าไม่ฟ้องหย่าก็ฟ้องเรียกค่าทดแทนจากบุคคลที่สามนั้น
อืม
ในขณะเดียวกันเวลาฝ่ายหญิงเนี่ยกฎหมายเก่านะเวลาฝ่ายหญิงเนี่ยจะฟ้องฝ่ายชาย หาว่านอกใจ กฎหมายเขียนว่า จะต้องมีเหตุในเรื่องนอกใจก็คือ ฝ่ายชายเนี่ย ไปเลี้ยงดูยกย่องหญิงอื่น
คือเหมือนเอ่อนิยามเนี่ยมันมันเยอะเกินไปอ๋อหญิงอื่นต้องไปยกย่อง
มันใช้คำว่าหญิงอื่นไง ถ้าฝ่ายสามีเนี่ยไปยกย่อง คู่ของเขาเนี่ยซึ่งไม่ได้เป็นผู้หญิงแต่เป็นผู้ชาย
อืม ก็คือฟ้องไม่ได้
มันก็ฟ้องไม่ได้เพราะกฎหมายเขียนว่าหญิงอื่นไง
อ๋อ ค่ะ
มันก็เลยมีปัญหาเนี้ยขึ้นไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญว่ากฎหมายเขียนอย่างเงี้ย มันเท่าเทียมกันหรือเปล่า
คือมันจะทำฉันเนี่ยเดือดร้อนฉันจะทำยังไงในเมื่อ
มันเท่าหรือเปล่า
คำนิยามอ่ะมันไม่ได้ถือถึงฉันอืม
ค่ะ ใช่ ซึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็วินิจฉัยว่ากฎหมายเนี่ยต้องแก้
ค่ะ
เพราะมันเป็นการเหลื่อมล้ำ สิทธิเสรีภาพระหว่างหญิงชายต้องเท่าเทียมกัน ปรากฏว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มันก็เป็นผลเพราะมันไปสอดรับกับการแก้ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ยี่สิบสี่สมรสเท่าเทียม
อืม
มันก็เลยไม่ต้องไปแก้กฎหมายตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่ไปแก้เนื่องจากว่ามีการแก้กฎหมายในภาพรวมทั้งหมด
อ๋อ
ทีนี้พอไปแก้กฎหมายในภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยเวลาจะฟ้องอีกฝ่ายหนึ่ง มันก็เลยเท่าเทียมกันเปิดกว้างขึ้น
อืม
นะในเรื่องนี้
ค่ะคือง่ายๆคือตอนนี้พอมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมเข้ามาเนี่ยเรื่องของกฎหมายครอบครัวก็ทำได้ง่ายขึ้นใครที่ต้องการมีปัญหาอยากจะฟ้องไม่ว่าจะกรณีเรื่องของการเลี้ยงดูเรื่องของการดูแลบุตรการรับบุตรบุญธรรมการฟ้องชู้ต่างๆเนี่ยมันง่ายขึ้น
ครับ ครับ ใช่ครับ คือมันทำให้เกิดเสรีภาพเท่าเทียมกันระหว่างหญิงกับชาย
อืม
การรับบุตรบุญธรรมก็เหมือนกันการรับบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับมันจะต้องได้รับความยินยอม จากคู่สมรสที่จะรับเด็กคนนั้นมาเป็นบุตรบุญธรรม เพราะ คู่สมรสที่จะรับเนี่ย มันสมรสเท่าเทียมกันแล้วนี่พอสมรสเท่าเทียมกันเนี่ยจะเป็นชายกับชายหญิงกับหญิง ที่เป็นคู่สมรสเท่าเทียมกันเนี่ย ก็สามารถรับบุตรบุญธรรมได้แต่ทั้งสองคนต้องให้ความยินยอมนะคนใดคนหนึ่งให้ความยินยอมอีกคนหนึ่งไม่ยินยอมเนี่ยทำไม่ได้
ในการรับบุตรบุญธรรมอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ถ้าเป็นคู่กรณีที่เป็นเอ่อเป็นชายกับชายคือทางในการที่เราจะรับเนี่ยเขาจะดูก่อนไหมคะว่าเรามีการจดทะเบียนสมรสกันจริงๆหรือเปล่า
คืออย่างนี้ครับ การรับบุตรบุญธรรมนั้นเนี่ยนะครับในกรณีที่ ถ้าเราจะรับใครเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยถ้าถ้าเราอ่ะมีคู่สมรส คือจดทะเบียนสมรสเนี่ยต้องให้ความยินยอม แต่ถ้าสมมุติว่านายกเนี่ย เป็นชายโสด
อืม
ต้องการรับบุตรบุญธรรม อันนี้ก็ไม่จำเป็น หรือว่านายกเนี่ยมี
ก็อ๋อ
มีคู่สมรสแต่ไม่ได้จดทะเบียน ก็ไม่จำเป็นต้องให้ความยินยอม
อืม
ที่ความยินยอมได้ต้องเป็นคู่สมรสที่ชอบ
ค่ะ
ถึงจะให้ความยินยอม นะอันนี้
อืมคือเรื่องการรับบุตรบุญธรรมเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องจดทะเบียนสมรสถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องการอยากที่จะรับเลี้ยงเด็กสักคนหนึ่งก็คือแค่ว่าต้องมีเกณฑ์ตามที่ทางด้านของ
ฮะ แต่ทีนี้การรับบุตรบุญธรรมในปัจจุบันเนี่ยนะครับการรับบุตรบุญธรรมในปัจจุบันเนี่ยมันมีเกณฑ์มีระเบียบนะครับมีกระทรวงพัฒนาและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
อืม
เขามาดูแลในภาพรวมเพราะการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมเนี่ยมันจะต้องจดต่อเจ้าหน้าที่เพราะงั้นมันจะมีพรบการรับบุตรบุญธรรมต่างหาก
อืม
แยกจากกรมกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยครอบครัวนะมันจะเป็นพระบัญญัติเลยเกี่ยวกับการรับบุตรบุญธรรมเนี่ยแล้วจะมีขั้นตอนอยู่เพราะปัญหาของการค้ามนุษย์ในปัจจุบันเนี่ย มันซิกแซกกฎหมายเนี่ยนะเพื่อที่จะ ดำเนินการตามกระบวนการค้ามนุษย์เนี่ยเพราะงั้นรัฐก็เลยออกกฎหมายมาเพื่อป้องกันปัญหาเหล่านี้
อืม
ต้องมีการทดลองดูว่าคุณจะอยู่ได้ไหมคุณจะเลี้ยงดูได้ไหมฐานะคุณเป็นยังไงอันนี้มันมีขั้นตอนของมันอยู่เยอะ
อืมค่ะ
เรื่องของบุตรบุญธรรม
คืออย่างที่คุยกับอาจารย์มาต้องบอกว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยที่บังคับใช้ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้คือดีกว่าฉบับเก่ามากๆอย่างที่อาจารย์บอกว่าเรื่องของการมั่นก็คือเพิ่มอายุหน่อยจาก สิบเจ็ดมาเป็น
ครับ
สิบแปด
ครับ
เรื่องของการใช้ชื่อเรียกขานกันก็ใช้คู่สมรสซึ่งก็ในเรื่องของความเท่าเทียมเนี่ยมันก็มีมากขึ้นอย่างเรื่องของการจดทะเบียนสมรสค่ะอาจารย์ชาวไทยเนี่ยก็คือสามารถจดทะเบียนได้กันอยู่แล้วชาวต่างชาติเขาก็มาจดทะเบียนสมรสกับคนไทยได้ใช่ไหมคะที่เป็นเอ่อ แอล จี บี ที คิว แบบนี้ค่ะ
ได้ครับ
อืม
ได้ฮะที่ถ้าชาวต่างชาติมาจดทะเบียนสมรสนะ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติด้วยกันหรือชาวต่างชาติกับคนไทยเวลาจะมีปัญหาเนี่ยมันจะต้องไปดู กฎหมายระหว่างประเทศเกี่ยวกับกฎหมายการขัดกันนั้นมันจะเป็นอีกบริบทหนึ่งของปัญหานะของของของปัญหาทีนี้ในเรื่องนี้มันจะส่งผลลิงก์ไปถึงการถือครองที่ดิน
อืมค่ะ โอ้
เพราะว่ากฎหมายที่ดินเราเนี่ย เราสงวนไว้ สำหรับคนไทยเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต่างชาติเนี่ย ถ้าจะเข้ามามีสิทธิ์ในที่ดินนั้นเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ย ไม่สามารถซื้อขายที่ดินกับชาวต่างชาติได้
อืม
แต่ทำสัญญาเช่าได้
แล้วกรณีนี้คะอาจารย์สมมติว่าเราเนี่ยมีการจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติและอยู่ดีเราเนี่ยเสียชีวิตเรื่องของที่ดินอย่างเงี้ยชาวต่างชาติเขาได้รับไหมคะอาจารย์
อันเนี้ยมันเป็นปัญหาเรื่องของการรับมรดก
อ๋อ
เป็นเรื่องของการรับมรดกนะเพราะอย่าลืมนะครับเพราะมันเป็นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย ใช่ไหม เขาก็มีสิทธิ์ที่จะรับมรดก ของคู่สมรสที่เสียชีวิต เพราะงั้นเนี่ยตรงเนี้ย จากเดิมเนี่ยที่เราบอกว่าชาวต่างชาติเนี่ยไม่มีสิทธิ์ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปซื้อขายที่ดินได้
อืม
แต่ถ้าในฐานะที่มันเป็นโดยผลของกฎหมายคือเป็นทายาทโดยธรรมเพราะกฎหมายกำหนดว่าคู่สมรสที่ชอบโดยกฎหมายเนี่ย ให้ มีฐานะเหมือนกับเป็นบุตร ก็คือเป็นทายาทโดยธรรมมีฐานะเหมือนกับบุตรเพราะงั้นในกรณีอย่างเงี้ยถามว่าเขามีสิทธิ์ได้รับไหมมีสิทธิ์
อืม
แต่กฎหมายที่ดินเนี่ยเขียนป้องกันไว้แล้วไม่ต้องไปกังวล
ค่ะ อ่านั่นก็เป็นเรื่องของที่ดินเนาะอืม
ว่า เมื่อ คุณรับมรดกมาแล้ว กฎหมายบอกว่าคุณต้องถูกบังคับ คุณจะถือตลอดไปไม่ได้ คุณต้องถูกบังคับให้
อ๋อ
จำหน่าย
ค่ะ ก็ถือว่าถ้าใครที่จะแต่งงานกับชาวต่างชาติเนี่ยก็ต้องศึกษากฎหมายข้อนี้ให้ดีด้วยเนาะเรื่องของการสมรสเองเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะทีนี้อย่างที่เราบอกไปค่ะอาจารย์ว่าก็มีคุณผู้ชมเนี่ยถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องชู้เช่นเดียวกันและอย่างที่อาจารย์ได้เล่าให้เราฟังคือกฎหมายฟ้องชู้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการหย่าร้างเรื่องของคำนิยามต่างๆค่ะอย่างเรื่องของการฟ้องชู้เนี่ยค่ะอาจารย์คู่สมรสเนี่ยตอนนี้คือมันก็เหมือนกับคู่ชายหญิงเหมือนกันหมดทุกคนเท่าเทียมในการฟ้องแบบเดียวกัน
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่
อืม
ก็คือ อย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้อะว่า ชายเวลาฟ้องหญิงเนี่ยคนที่มาเกี่ยวข้องกับผู้หญิงอะมันใช้คำว่าผู้อื่นเพราะงั้นไม่ว่าจะเป็น หญิงต่อหญิง ฟ้องเขาไม่ได้เฮ้ยฟ้องเขาได้ จากเดิมนะ
ค่ะ
บุคคลที่สามเป็นผู้หญิงมาเกี่ยวข้องกับภรรยา ซึ่งเป็นผู้หญิง ผู้ชายก็ฟ้องได้เพราะมันใช้คำว่าผู้อื่น
อืม
แต่ในการเวลาฝ่ายหญิงจะมา ฟ้องฝ่ายชายบ้างกฎหมายได้เขียนว่า จะต้อง เป็นหญิงอื่น
อืมอันนี้ก็คือเป็น
ไม่ใช่เป็นผู้อื่น
กฎหมายเก่าแต่ว่ากฎหมายใหม่เนี่ยเท่าเทียมมาก
ในกฎหมายกับปัจจุบันนี้กฎหมายเนี่ยเท่าเทียมหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นใคร นะหญิงหรือชายมายุ่งกับภรรยา
ๆอืม
มาไม่ใช่ยุ่งมายุ่งกับคู่สมรส อีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็เล่นงานได้
ค่ะอันนี้คือ
ทางนี้ก็นี้เหมือนกัน
ต้องระมัดระวังกันเลยนะเพราะตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยเท่าเทียมกันหมดแล้วทีนี้พูดเรื่องของการฟ้องชู้กันบ้างค่ะอาจารย์คืออย่างที่เราจะเคยได้ยินตามข่าวเนี้ยเขาก็จะมีการฟ้องชู้ในการเรียกค่าทดแทนเขามีกฎเกณฑ์ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ อ่า คือเรื่องของกฎเกณฑ์ค่าทดแทนนั้นเนี่ยค่าทดแทนนั้นเนี่ยถามว่าคืออะไรค่าทดแทน ค่าทดแทน คือภาษากฎหมายเนี่ยมันจะมีค่าสินไหม ค่าทดแทน
มันต่างกัน
ค่าเสียหาย
อืม
ผิดสัญญา
ค่ะ
เรียกค่าเสียหาย ละเมิด เรียกค่าสินไหม
อืม
เกี่ยวกับเรื่อง ไปล่วงเกิน อีกฝ่ายหนึ่งคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งฟ้องอันนี้เรียกค่าทดแทน ใช่ไหม
อืม
แต่ทุกอย่างแล้วเนี่ยก็คือเรียกเงินกับอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ นะทีนี้ค่าทดแทนนั้นเนี่ย เวลาจะเรียกก็ต้องดูอีกว่า สิ่งที่เขามากระทำ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเสียหายอะไร เสียหายในแง่ของการต้องเสียชื่อเสียงบ้างละเสียหายในแง่ของการทำมาหารายได้ทำให้มีรายได้น้อยลงต่างๆลง อันนี้ก็คือค่าทดแทนที่สามารถเรียกได้
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะเป็นคนเคาะ ว่าควรจะได้เท่านั้นเท่านี้ ก็คือศาล
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ย หลักพื้นฐาน เพราะ ค่าทดแทนอีกฝ่ายหนึ่งเรียกอีกฝ่ายหนึ่งรับผิดชอบ มันอยู่ที่ฐานานุรูปด้วย อย่างชาวบ้านธรรมดาเนี่ยถ้าไปฟ้องในค่าทดแทนเสียหายเนี่ย ก็อาจจะ มีฐานหนึ่งแต่ถ้า ฝ่ายที่ใช้สิทธิเรียกร้องนะ มีหน้ามีตามีฐานะทางสังคม
อืมมีชื่อเสียงอืม
อันนี้ ค่าทดแทนที่เขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบมันก็มาก
อืม คืออย่างส่วนใหญ่ที่เรามักจะได้ยินเนี่ยบางคนก็จะมีเรียกแบบว่าสิบล้านห้าล้านคือทางนี้ทางนั้นศาลเขาก็จะพิจารณาก่อนใช่ไหมคะ
คือเรียกเท่าไหร่เนี่ย เรียกได้เพราะ คุณเรียกเท่าไหร่คุณก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการ
อ๋อ
ขึ้นศาล
อ๋อเราต้องเสียค่าธรรมเนียมในการที่จะ
ไม่ใช่ไปเรียกฟรีๆนะครับ
ค่ะอ่า
นะต้องไป
อันนี้เป็นกฎหมายที่คุณผู้ชมต้องรู้นะ
ต้องไป คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเอ้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง เขาเรียกว่าวิแพ่งเนี่ยเขาจะมี บัญชีท้ายวิแพ่งเรื่องเกี่ยวกับอัตราค่าธรรมเนียมศาล เขาจะมีอัตราค่าธรรมเนียมศาลอยู่ว่า
อืม
เวลาคุณฟ้องเนี่ยทุนทรัพย์เท่านี้คุณต้องเสียค่าขึ้นศาลเท่าไหร่ต่างๆไม่ใช่ฟ้องฟรีๆนะ
อ่า
จะฟ้องฟรีได้เนี่ยก็ต่อเมื่อคุณต้องเสียแต่คุณไม่มีเงินที่จะเสีย คุณก็ไปขอ อนุญาตศาลดูได้ศาลจะอนุญาตอนุญาตก็คือยกเว้นค่าธรรมเนียมแต่โดยหลักแล้วคุณต้องเสีย
อืม คือไม่ใช่ว่าใครคิดที่จะไปฟ้องเนี่ยก็คือไปฟ้องเรียกเท่าไหร่อันนี้คือคุณต้องต้องคิดให้ดีก่อน
ค่ะ คือคุณต้องจ่ายเงินด้วยอ้าวคุณฟ้อง ร้อยล้านคุณก็ต้องเสีย คุณฟ้องห้าสิบล้านคุณก็ต้องเสียคุณฟ้องแสนล้านถามว่าฟ้องได้ไหมฟ้องได้
อืม ฟ้องได้แต่คุณก็ต้องมีค่าธรรมเนียม
แต่คุณมีเงินไปเสียหรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อค่ะ
แล้วเสียแล้วเนี่ยศาลจะให้คุณตามที่คุณฟ้องหรือเปล่าอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจของศาล
อืมและอย่างส่วนใหญ่พวกเอกสารที่เราจะต้องนำไปให้ศาลพิจารณาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันต้องเป็นอะไรบ้างคะ
คือต้องเป็นอะไรบ้างเนี่ยครับมันมันแล้วแต่กรณีอย่างเช่นตัวอย่างที่ผมเคยทำคดีเรื่องฟ้องหย่าเรื่องฟ้องนี่นะแต่เป็นเรื่องกฎหมายเก่านะ ในคดีนั้นเนี่ยปรากฏว่าสามีภรรยา จดทะเบียนสมรสกัน จดทะเบียนสมรสกันนะแล้วฝ่าย สามีเนี่ย ไปมีครอบครัวใหม่ โดยยังไม่จดทะเบียนหย่านะ แล้วออกไปมีครอบครัวใหม่เนี่ย เป็นสิบปีเลยนะ ทิ้งลูกไว้กับภรรยา ฝ่ายสามีใหม่เนี่ยไปมีครอบครัวใหม่ กับผู้หญิงที่มีชื่อเสียง
อืม
แล้ววันดีคืนดีเนี่ยผู้หญิงคนนี้ไปให้สัมภาษณ์ในนิตยสารดังด้วย แล้วบอกว่าสามีเขาเนี่ยเนี่ยตอนนี้เขามีครอบครัวมีสามีอย่างนี้อย่างเงี้ย
เหมือนแบบว่าเอาเรื่องย้อนหลังขึ้นมา
ไม่ใช่เอาเรื่องในปัจจุบันนี่แหละ
อืม ค่ะอ๋อ
แต่ไปเปิดเผยตัวตนไง ว่าฉันเนี่ยเป็นภรรยาของนายก
อ่า
ใช่ไหมตอนนี้ฉันอยู่กับนายก ต่างๆแต่นายกเนี่ยมีภรรยาที่จดทะเบียนแต่ยังไม่หย่า
อ๋อนายกยังไม่ได้หย่าอ๋อค่ะ
ทีนี้ ผู้หญิงที่เป็นภรรยาของนายกที่ยังไม่หย่าเนี่ย เขาก็มาปรึกษาผม
ค่ะ
<laughs> ว่าเนี่ยเขาเสียหายอ่ะ
อืม
เพราะสามีเขาอ่ะแล้วผู้หญิงคนเนี้ย ก็เลยมีการฟ้อง ใช่ไหมมีการฟ้องเพื่อเรียกค่าทดแทนโดยเขาไม่ได้ฟ้องหย่าด้วยนะแต่เขาอยากเอาค่าทดแทนจาก ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเพราะทำให้เขาเนี่ยเสียชื่อเสียงไง
จริงๆหลักฐานไม่ต้องมีอะไรเลยเพราะว่าผู้หญิงได้มีการเป่าประกาศไปเรียบร้อย
คือถาม เมื่อกี้เลยถามผมว่าแล้วเอาหลักฐานเนี่ยผมยกตัวอย่างว่านี่หลักฐานนี่ก็คือนิตยสารเพราะเป็นบทสัมภาษณ์
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่า ไม่มี ก็ต้องลงทุน จ้างนักสืบ
แบบนี้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ไปอัดเสียงไปอัดคลิปอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์อ๋อได้
ได้ครับ ก็แล้วแต่ เอานักสืบมานะฮะแล้วก็เอามาหลักฐานเนี่ยแล้วเวลานำสืบก็ต้องเอา สายสืบอะ ไปประกอบในการสืบเพราะงั้นหลักฐานเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่กรณีกรณีไปนะบางทีแล้วเนี่ยมันอาจจะมีรูปภาพอะไรต่างๆนะที่ปรากฏ
อืม ค่ะ อืม โอ้อันนี้คือ
อันนี้แล้วแต่ครับแล้วแต่คดีครับ
มีรายละเอียดเยอะมากอยากให้อาจารย์ฝากหน่อยได้ไหมคะว่าเรื่องของของกฎหมายสมรสเท่าเทียมเรื่องของกฎหมายครอบครัวเนี่ยสำคัญยังไงให้คุณผู้ชมเนี่ยที่เป็นคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้รับรู้ถึงสิทธิที่เท่าเทียมกันแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ ครับ คือในเรื่องสมรสเท่าเทียมนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งใหม่นะถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ ของ การจดทะเบียนสมรสหรือการสร้างครอบครัวในประเทศไทยนะครับว่าประเทศไทยเรานั้นเนี่ยเราพัฒนาไปถึงจุดที่ว่าเราเปิดอิสระเสรี ในเรื่องของการที่จะ ถือว่าความรักไม่มีพรมแดนแล้วก็กฎหมายรับรอง เพราะงั้นอันนี้เป็นสิ่งดี ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ ปัญหาที่มัน เกิดขึ้น ในเรื่องของการสมรสเท่าเทียมนี้ ฝากไว้ว่าถ้าวันใดวันหนึ่ง ชีวิตคู่สมรส มันไปไม่ไหวแล้วจริงๆอย่าใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหา
อืม
สันติวิธีตกลงกัน หย่ากัน ให้เป็นกิจลักษณะคือจดทะเบียนหย่าอย่าแยกกันไปเฉยๆแต่ทะเบียนสมรสยังอยู่ มันจะมีผลตามมาในหลายๆเรื่อง วันใดวันหนึ่ง คู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสแล้วแยกกันโดยยังไม่ได้หย่าแล้วไปสร้างครอบครัวใหม่ ปัญหาจะตามมากับลูกหลานในอนาคตแล้วมันจะมีปัญหาเรื่อง ทรัพย์มรดก
อืม
เพราะตราบใดที่ยังไม่จดทะเบียนสมรส ทรัพย์สินที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้มากฎหมายสันนิษฐานว่ามันเป็นสินสมรส ต้องไปพิสูจน์กันแล้วมันจะทำให้บุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนี้หรือฝ่ายนี้ก็ตามคือตอนนี้จะบอกว่าฝ่ายชายฝ่ายหญิงไม่ได้แล้วนะ เข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีผลกระทบกับเราด้วย
อืมก็ก่อให้เกิดปัญหาทั้งสิ้นก็
หลายเรื่องครับ
ความรักนะก็ต้องบอกว่าควรได้รับการยอมรับแล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็คุยกันด้วยเหตุผลดีกว่านั่นเอง
ใช่ครับอย่าใช้วิธีการรุนแรงครับในครอบครัวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะตอนนี้เราสมรสเท่าเทียมแล้วนะการใช้ชีวิตในคู่สมรสเนี่ย ต้อง ใช้วิธีสันติอย่าใช้ความรุนแรงมันไม่แก้ปัญหาครับ
อืม ค่ะ ได้ค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะครบถ้วนจริงๆต้องขอขอบคุณอาจารย์วีรศักดิ์โชติวานิชอุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศรองเลขาธิการสภาทนายความค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้รายการ NBT มีคำตอบหมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาติดตามกันได้ใหม่สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ